สวัสดีครับ
น้ำเบ็ด
พ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่พบกับรายการเซียนหลอดนะครับ อี พี สิบ
อ่าเดี๋ยวขอกันเป็น
วันนี้สิมายามเบ็ดนะครับ หลังแรกนะครับ บ่ท่านใดนะครับ ครับนายพรานเฮานำ ทีมไปแล้วนะครับ
โอ้กับตายไป ไม่ดำมุ้งหมอ เมียบ่ดีตายก็ไปเลย
รอดุนรอส้มมึงนะครับพี่น้อง
ทำแม่มันเนี่ย ปลาแบบนี้มันบ่กินเบ็ดเหยียบปลา
เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อเขียดเลยเหยื่อหวกนะครับ
โอ้โหกินเบ็ด
ใส่ไม้ธรรมชาตินะครับพี่น้อง รอรุ่นเบิ่งนะครับสิได้ ตัวบ่นะครับ
คนบ่ เอาละครับปลาคอใหญ่บาด
<laughs>
ปลาคอใหญ่พี่น้องโอ้ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่ <laughs> โอ้ย
<laughs> โอ้ เอาละพี่น้องมึงใหญ่เลยครับทั้งโปรตีนทั้งโปรมือ
<laughs> เอาละครับ
เอ้ยจะซ้ำใด
ตัวแรกแหกมัน
นี่แหละ
หากินบ้านๆนะครับ
อ่า ต้มก็ห้ามกินตอนไม่สดแต่น้ำเอา
เสี้ยนบ้านๆ
ห้ามกินตอนมันต้มก็ดีสดน้ำเอาแล้วก็อิ่มจะกินตอน ไม่อยากหาสาแล้ว
เอาละครับพี่น้องเอาละครับเอาละครับ มารอลุ่นหูนะครับขาครับพันนะครับ
เนี่ยมันน่าใส่มากเลย ถุงผ้าอยู่รถผมก็มา นี่น่าสิ
แต้มที่สองนะครับพี่น้อง
จะให้อะไรมือถุงผ้า
เสี้ยนเฮ้าได้ขาเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวบ่ได้แดกเอา
<laughs>
โอ้เนี่ยใส่กระเป๋ามากแก่เอ้ยมันก็ว่าจะถ่ายแต่ลูกมันก็ดี
ต้องมันโดดเด้อ
ถือมาในหลังนี่มันเปลี่ยนออกอยู่แล้ว
ขานะครับเสี้ยนเฮ้านะครับ คอ
โอ้
นังหนีบสวบพาดพี่น้อง
ใช่
เหยียบ เหยียบปง ปงกันทั้งฝ่าเลยครับพี่น้อง
ผมสิมา คนนี่แต่ โอ้ ปลาบ่มีนี่ อิหยัง
ครับพี่น้อง
สูตรไง
แต้มที่สามนะครับ
สูตรสูตร
ครับมาแล้วครับ
อืม
พอได้กินเสาอยู่ครับพี่น้อง เสี้ยนของเรานะครับ เฮ้ย
มันกระดูกเนาะ ร้อนแล้วนะ โอ้ยลูกปลาลูกคอกมาผมเป็น แม่นไปไหนวะ
อยู่นี่แหละ
ร้อนล่ะ แม่นตัวใหญ่เลย
พี่น้องพี่น้องปลาดุกคอ
ฮะเสียแม่นไม่กิน
นั่งนี่ไปนะครับพี่น้อง
โอ้มันท่าดอกโอ้ยโคตรโต
เอาแล้วครับเอาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยโคตรโต
เอาแล้วครับ
ฮะ
ปลาคอหน่อยนะครับพี่น้อง
คือ คือพวกเขาหน่อยตัวหนึงครับผม
ทางคุณกับเสี้ยน
ฟ้าจะเท่งเรื่องนี้
ผ่านดำนะครับ เอามาผม
ร้อน โอ้ยนายคนบอกเนี่ยมาใส่จุดตรงนั้นเลยบ่ใช่แตก กูก็ลืมนี่นะรถลืมผ้า
อย่างนั้นนะครับพี่น้อง
ฮะ ใส่ว่ากูฟังแล้วก็ใส่ออกไปออกมาอยู่นี่ ฮะ ใส่อยู่ ใส่
นี่ยังหลอดเบ็ดไปสิ เอาละครับครั้งนี้ครับรุ่นนี้ครับพี่น้อง อยู่บอนะครับ
เนี่ย คนตัวมันตัวเงี้ยมันหรอ
เอานะครับแต้มที่หานะครับพี่น้อง ปลายังครับรุ่นเบื้องหน้ากันนะครับ
มันหน่อย
ปลาคอหน่อยนะครับ
วันนี้เสียงบวชบูบะบูบะอยู่ไหม
ว่าจะบอกคืออะไรเถอะ เพราะคนหน่อยทบปมือสิบ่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 
ครับมาให้เลยครับ พี่น้องนะครับ
โอ้ยกัดหัวมัน
เอาแน่นอนครับเสี้ยนดำ มันอยู่บ่ หือ
ได้หาแต้ม
โอ้
โว้ว เคลื่อนเดี๋ยวพอเขาใหญ่ได้พี่น้องอุ้ย นี่หลอด เบิ่งปลาคอตัวละโลพุ่นอ้วน
เนี่ย เดี๋ยวเขาเรียกมันก็จะขาอยู่
โอ้
เลี้ยงได้ได้เจ็ดแต้มเลยเด้
นั่น
เลี้ยงสองเลี้ยงสามนั่นเลย้
โอ
เฮ้ยจานหลอดนี่เด้งดี
อ่า
แน่นอนเถอะเว้ยครับ
ปลายังไงจาน ปลาสู้ครับยัง
คือก็ปลา อ๋อเชื่อ
ไม่ได้จีจูนแล้ว ปลาเลี้ยงเราเลย ปลาปล่อยปลาเลย
อย่างนี้
เออมันบวนอยู่ข่อยอย่าง
ป้าป้าป้า รุดรุด โอ้ สองบางเป็นบุดีเป็นเหมือนว่าจะบ่มาใส่
โอ้ยออกคลิปพุ่นว่าดิ
ว้ายบ่ธรรมดาเด้
มันธรรมดาเลย
เซียนหลอดเด้นี่
อืมเฮ็ดดำ
ไปก็ไปยามไม่ก่อนมันถ้าจะเบ็ด
นี่ดำบ่ได้
เอาไปเสีย
โอ้ลืมปลาน้ำมันจะดับลืมไป
โอ้ยท่านขาบ่ค่อยใหญ่สองโตพุ่นเด้
นี่คักที่ดอก
บ่ธรรมดาเด้หั่นสิได้ย่างทายนำเด้นี่
เป็นพลังงานเอง
<laughs> เพราะว่าเราก็บ่น้อยหน้าคือกันแต่ว่า
ไอ้น้องใส่วะ ให้ทำมันทั้งใส่วะ นี่ดำ ไม่เห็นยัง ไม่เห็นไม่เห็น เมื่อเด็ก ไม่เดียว
หึ
เมื่อ ก็จะว่าให้ใครใช้ที
นี่หลอดเนี่ย
อะ
เด็กที่สิบหลังว่ะ
โอ้ เดี๋ยวคือจิเว้าขากันเด้อเว้ย
ก็ความกันละ
<laughs>
เม็ดข้าวหลังวะ
โอ้
หนึ่งเม็ดสามสี่สิบ
เป็นไดครับ เซียนหลอด พ่อ
เอาเห็นเบ็ดแล้วปี
เพิ่นว่าเพิ่นใส่ซาวหลังเท่านั้นผู้หั้น นั่นนะครับมาอีกแล้วพี่น้อง
แต่เฮ็ดบ่ได้กวด
นี่
โอ้ยเนี่ยก็มองงามเขาอย่างนี้
พอได้ป่นนะครับ
เนี่ยมองงามเขาอย่างงาม
ไปทางเทิงเลย
อ่าฮะสมมุติว่ากินข้าวหมด ผมบ่เห็นเบ็ดจังหลัง อยู่ที่หลัง ฮะ ปลาอยู่เทิงแล้วมันจะไปอยู่ที่เสีย สองก็เลยคิดว่าบ่ต้องเปลี่ยน ให้ไปบ่ได้กลัวตรงนี้มันก็เนี่ย
นี่หลังหนึ่ง
เห็นอยู่บ่ ดึงอยู่บ่
บ่
จะไปปอนโหลดเลย มันก็ดึงก็ดึงไปถึงพวกมัน โอ้โห น่าคือพวกบุ๋มได้ แล้วก็จะรุ่นมืออื่นเดี๋ยวมันก็จึงกันกัน
ห่วงยังคือใหญ่แท้
มันเป็นขาจังมันบ่ดี โอ
โว้ว้ โว้วโว้วโว้วคือสิเว้า ท่าทางแต่ถ้าไปทางพุ่น
เขาห้ามบ่ได้กวดด้วยบ่ล่ะ เรากวดใส่ถือคือ
โอ้ ทางพุ่นพี่น้อง
เงินมกมาขายให้เลยเด้อ
<laughs> นะครับ เสี้ยนดำนะครับอยู่ฝั่งนั้นพุ่น
ใช้เส้นดำหาเลย
เสี้ยนดำเศร้าหลังว่าซั่นแต่ยามบ่ทันแล้วอยู่
ใช้เส้นที่เจอแล้ว
อ้าวขาคือกันนะพี่น้องหลังนี่ เสร็จนะครับ
โอ้ ดู
ขอหน่อย ไม้ธรรมชาตินะครับใช้น้ำไห้น้ำหน้า พอได้ปนเสาอยู่ดอก
กินเลิกเลยวะ กายผงน้องเนี่ย โอ้หัวกระเบื้อ ตัวน้อย เลิกเลย มันกินเลย
เอาหลังนี่ดึงอยู่ครับพี่น้อง อยู่บ่ครับอยู่บ่ว้าว
เนี่ยรุดล่ะ
บ่ไปหลาย
รุดแล้วเนี่ย ตัวนี้เตี๋ยวด้วย
โอ้ย
ข้าท่านี่แหละ ตัวงามจังมึง
พลาดเลยพี่น้องเอ้ย
ปลากำลังกินเบ็ดเนาะ
มันอะไรมายามอีกได้นี่เนาะเดือกนี่เนาะ
ถือกันได้จังไดก็ชั่วโมงเดียวก็ยามถือว่าปลากำลังกินเบ็ด ก็มายามที่ไหน
ใครอยู่บ่มีบ่มีปลาเข็งว่ะ ฉันหลอนด้วยเลย
ยามเลย
มา
แล้วก็ถือเลยนะ
เบิดบ่
ไม่ใช่ ไม่ให้ อืมอืม ไม่ให้ เออ โอ้โหลงเบ็ดละ ลงเบ็ดอยู่ที่เดียวให้
หลังนี้ยังอยู่คือเก่านะพี่น้อง
ยังไง
ยังอยู่
ยังไม่ถูกถือว่าเด็ด ก็กดเกินไป
เฮ็ดอะไรเนี่ย
ยังเสียเดียวอย่างเงี้ยบ่ล่ะ กินดอกเดือดแหม ไม่ทำ ตายนี่ ครบ เอาครับให้กินอะไร แต่เราไม่อยากมันก็ไม่ไม่ช่วยกันได้
มันยามแล้วบ่นี่ หึ
มันถือว่ามันทำมันทำขั้นเลย
บ่
ผมถือข้างหน้าที่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย นี่สุด นี่ยังวะ ถ้ามันที่รอได้ปลาเลยเนี่ยให้บางงานที่นี่ ขวดยี่ร้อยเลยที่สะอาด
บ่ใส่บ่ใส่เขื่อนสามเทื่อพู้นแหล้ว
ไม่ทำงาน
ตาดำก็ขาแล้วตาดำ
ขาอยู่แล้วให้กัน เอ้า มันประวัตินี่มันมีเวท เมื่อไหร่
เบิดล่ะ
เมื่อไหร่
โอ้ย
เมื่อไหร่มันสอบตก
เบิดแล้วพี่น้อง ได้จักแต้มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้เจ็ดแต้มนะครับพี่น้อง
น้ำ
พอได้ป่นนะครับ
ขึ้นไปแบบนี้
นะครับผลงานนะครับของ แรงนี้นะครับ
เอาเสียไปที่
ครับ มักกะกดติดตามนะครับรายการเซียนหลอดนะครับ